สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง BoBoJang Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบก็ได้มีโอกาสมาขึ้นสายการบินน้องใหม่สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ สายการบิน Air Japan นะคะ ซึ่งเป็นบริษัท Low Cost ของสายการบิน เอ เอ็น เอ ที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของโบนะคะที่ได้ขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ รออยู่ที่ gate เอฟ หก นะคะ จริงๆ เครื่องจะออกตอนเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยเนาะ เพราะว่าเครื่องดีเลย์มาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยเพิ่งลงจากเครื่องเองอะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่าจะได้ขึ้นเครื่องตอนกี่โมงนะคะ แล้วก็การบริการของบนเครื่องบินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่นั่งเป็นยังไงบ้าง อาหารอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะ รอชมกันนะคะ ทุกคนคะ เมื่อกี้นะคะ ground staff นะคะ ก็เรียกชื่อโบประกาศชื่อเรียกชื่อโบนะ แล้วก็บอกว่าให้มาพบตรงเคาน์เตอร์เนอะ เราก็เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าทุกคน จะบอกว่า <laughs> เขาก็เขาก็ดีนะ เขาก็แจ้งก่อนนะ บอกว่าเออ seat ที่นั่งอะที่โบเลือกมานะคะ ที่โบซื้อมานั่นแหละ มันเอนเบาะไม่ได้ ทีเนี้ยมันเอนเบาะไม่ได้ แล้วก็เขาต้องหาที่นั่งใหม่ให้โบ ซึ่งไม่รู้นั่งตรงไหนเหมือนกัน เพราะว่าโบเลือกมาตรงริมหน้าต่างนะคะ แล้วก็ seat มันซื้อมาทุกคน แล้วปรากฏว่าเบาะของโบอะที่โบเป็นที่ของโบเนี่ย เหมือนกับว่ามันเอนไม่ได้ตรงที่ว่า seat มันพังอะมันเสีย เออ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้นั่งตรงไหนเหมือนกันนะ แต่โบก็ request ไปว่าขอเป็นริมหน้าต่างเหมือนเดิมเนอะ แล้วก็เอนเบาะได้เนอะ มันหกเจ็ดชั่วโมงแล้ว flight กลางคืนน่ะถึงเช้าอะ แล้วเครื่องก็ delay แล้วตอนเนี้ย แล้วมันเอนเบาะไม่ได้ มันไม่ได้นะทุกคน เขาก็เลยให้แบบ ให้โบมานั่ง <laughs> แยกอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเป็นคนขึ้นเครื่องคนสุดท้ายนะคะ แล้วก็รอดูว่าจะได้นั่งตรงไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะ ตอนนี้กำลังจะเริ่ม boarding แล้วมั้ง คือตอนนี้ทุกคนขึ้นไปครบแล้วเนอะ สิบนาทีแล้วเนาะ จริงๆน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยเลยอะ เนี่ยเราเองเราก็ต้องมานั่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย นั่งตรงเนี้ย ขึ้นเครื่องไม่ได้ ยังไม่มีที่นั่ง เพราะที่นั่งพังนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งติดริมหน้าต่างด้วย เขาก็พยายามจะหาที่นั่งใหม่ให้เราอยู่ แต่ก็หายไปเลย ตกลงจะได้นั่งตรงไหนเนี่ย ก็เนี่ยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเครื่องเป็นคนสุดท้ายเนาะ ทุกคนก็จะแบบว่านึกว่าเรามาเครื่องสายเปล่าเลยค่ะ เรามาเร็วตรงเวลา แต่ว่าเราไม่มีที่นั่ง เราต้องรอต่อไป ทุกคนคะได้ขึ้นได้ที่นั่งแล้วนะ ก็นั่งใกล้ๆที่เดิมแหละ แต่ตอนนี้เครื่องดีเลย์ไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวกำลังรีบเดินไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละทุกคนเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าในหน้าซีทที่นั่งของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนอะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะโบพยายามจะรีวิวแล้ว แต่ว่าเขาปิดไฟให้เรานอนนะ มันมืดมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถวางโทรศัพท์มือถือของเราได้นะ สายชาร์จ เป็นทั้ง ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี ไว้แก้วน้ำ ที่นั่งนะคะก็มีนะ
From now on, you can use different devices that is regular way. However, please, please refrain from closing yourself and other consideration for other passengers.
นะคะ ลงที่ Terminal หนึ่งนะ ก็โอเคเลย ด้วยความที่ตอนลงมามีแค่สองสายการบินลงนะก็คือมี Air Japan มีเราเนี่ยแหละ แล้วก็สายการบินอะไรอะ United Airlines นะคะ ก็เลยทำให้การจัดการในสนามบินค่อนข้างเร็วในเรื่องของคนนะตมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้แบบลงเครื่องมาเดินแป๊บเดียวแบบผ่านตมภายในแบบห้านาทีนะคะ แต่ว่าเราก็รับกระเป๋าค่อนข้างนาน รอกระเป๋าประมาณยี่สิบนาทีได้นะคะ อย่างว่าแหละ เพราะว่าเครื่องเพิ่งลงนะ คือผู้โดยสารไวกว่ากระเป๋านั่นเองนะคะ โดยรวมนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันเอาเรื่อง ถ้าตัด delay ออกเนอะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า delay ทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง เอ๊ะ บอกไปยัง อะ เอาเป็นว่า flight นี้นะคะ delay จากไทย take off ตีสอง delay ประมาณชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าเลยนะ เออ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ แต่ว่าพอมาถึงญี่ปุ่นก็ delay หนึ่งชั่วโมงนะคะ อืม ที่นั่ง เบาะก็แข็งนิดนึงเนอะแต่ว่าข้อดีคือว่า long leg ค่อนข้างยาว คือสามารถยืดขาได้นะคะ ขาไม่ชนคนข้างหน้า คนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย นั่งได้แน่นอนเนอะ แล้วก็เรื่องของอาหารนะ ค่อนข้างรสชาติดีนะ รสชาติดี โบว่าค่อนข้างรสชาติดี โบใส่ โบสั่ง เออ ไก่นัมบังไปนะคะ ก็กินตอนตีสองนั่นแหละ take off ไปเขาก็เสิร์ฟให้เลยนะ ตีสองครึ่งนะคะ กินแล้วก็นอนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีอะไรอีกนะ มี เอ่อ Wi-Fi บนเครื่องนะคะ ไม่มีให้ใช้ฟรีนะ ต้องเสียเงินซื้อเนอะ แล้วก็แต่เขาจะมี In-flight Entertainment นะคะ ของสายการบินเองเลยนะ ทุกคนก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็เข้าไปใช้บริการได้นะคะ โอเค นี่ตอนนี้นะโบกำลังเดินมาจะขึ้นรถไฟเข้าเมือง เดี๋ยวว่าจะนั่งนาริตะเอ็กเพรสนะคะ ไปลงโตเกียวสเตชันนะ แล้วต่อชินคันเซ็นไปนะ อ่ะ เดี๋ยวเสียงจะดังละ เดี๋ยวหลบมุมนิดนึง อะค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมารีวิว Air Japan กันเพิ่มเติมนะคะ ก็ เอ่อ รอบนี้นะคะ รีวิวขาออกจากไทยนะ ตอนนี้นะคะโบก็ถึงที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอรถไฟนั่ง next นะคะ ไปลงที่โตเกียวสเตชัน เพราะเดี๋ยวจะนั่งชินคันเซ็นต่อเนอะ แต่ว่ารถไฟยังไม่มานะคะ ก็เดี๋ยวสรุปตรงนี้เลยละกัน ก็อย่างที่พูดนะ ก็คือเมื่อคืนน่ะ เครื่องอ่ะมัน delay นะคะ มาจากญี่ปุ่นหนึ่งชั่วโมง ก็เลย delay ออกจากไทยไปอีกประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็มาถึงที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ delay ไปประมาณชั่วโมงห้านาทีนะคะ อืม เรื่องของที่โบชอบนะคะ ของสายการบิน Japan Airlines ก็จะมีทั้งหมด สอง เรื่องนะคะ คือการเช็คอินนะคะ เช็คอินเร็ว จริงๆแล้วเนี่ยสายการบินนะคะ ก็จะเปิดให้เราเช็คอินได้ประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนเครื่องออก ซึ่งจริงๆแล้วเครื่องอ่ะจะออกตอนประมาณเที่ยงคืน สิบห้า นาที สายการบินก็จะมาเปิดให้เราเช็คอินได้นะคะ เปิดแบบเป็นทางการนะ ก็คือประมาณ สามทุ่มถึง สามทุ่มสิบห้า เนอะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเมื่อวานเขาเปิดตั้งแต่ตอน สองทุ่มยี่สิบ นะคะ ทำให้ผู้โดยสารคนไหนที่มาเร็วอ่ะ ก็คือก็ไม่ต้องอออะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถที่จะโหลดกระเป๋าไปได้เลยนะคะ แบบไม่ต้อง ไม่ ไม่ ไม่ต้องมาต่อแถวออกันยาวไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ โฟลว์ ในการที่จะเช็คอินอ่ะ ทุกคนอ่ะ ไปได้เรื่อยๆ อันเนี้ยโบว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เออค่ะ แล้วก็ส่วนกระเป๋าโหลดใต้เครื่องนะคะ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนซื้อแพ็กเกจอะไรมาก็โหลดตามนั้นนะคะ ซึ่งใบหนึ่งก็จะไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลนะคะ ของโบเนี่ยก็ซื้อ standard มา แล้วก็ จะอะไรนะ ของโบเป็น standard ก็คือเลือกที่นั่งตั้งแต่แถวที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป แล้วก็โหลดกระเป๋าฟรีได้ หนึ่ง ใบ ไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลนะ อันนี้คือแพ็กเกจ standard ที่โบเลือกมานะ แต่โบก็มีซื้อกระเป๋าเพิ่ม หนึ่ง ใบนะคะ เพราะว่าโบมาเที่ยวนาน โบลืมนึกไปไงตอนซื้อได้ราคาโปรรีบกด เออ แล้วก็มาซื้อเอาที่หลังนะคะ อีกหนึ่งใบ เพราะว่าจะแบ่งกระเป๋าเที่ยวทั้งหมด สอง ใบนะ เพราะว่าเที่ยวนานเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ขี้เกียจไปยัดนะคะ ก็เลยแบ่งเป็นสองใบดีกว่านะคะ จะไม่ต้องลากด้วย แล้วขากลับคือซื้อกระเป๋าสองใบนะ ก็ ก็เอาตามนี้ อ่ะ ก็มีเรื่องของที่นั่งนะคะ เบาะที่นั่งโบว่าก็ค่อนข้างกระด้างนิดนึงนะคะ มันจะเป็นเบาะหนังอะบางๆนะคะ ตัวก็จะลื่น แต่ถามว่าโอเคไหมได้ไหม ก็ โบว่าโอเคนะ ในสรีระของโบอะโบว่านั่งได้โบสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ป่ะ ยืดขาได้ค่ะ ไม่ชนคนข้างหน้านะคะ แล้วก็คนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็นั่งได้นะคะ ยืดขาได้นะคะ ของโบเนี่ย เหยียดขาได้ แกว่งขาได้ไปข้างหน้าโบค่อนข้างโอเคเลย เมื่อเทียบกับ ZipAir ก็จะกว้างกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ระยะห่างระหว่างที่นั่งคนข้างหน้าเนี่ย แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ที่นั่งกว้างเบาะแต่ละคนอ่ะจะกว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ที่นั่งความกว้าง สี่สิบสี่ เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าขาเนี่ยมันเหยียดได้มันยืดได้ อันเนี้ยโบว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะ flight แรกก็เอาเลยเนอะโบชอบมีปัญหาเรื่องที่นั่งกับ สายการบินแบบ low cost ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยใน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 บางทีนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ระหว่างมันมีปัญหานิดนึงคือระหว่างที่รอ boarding นะคะ ก็เครื่องก็ delay ใช่ผู้โดยสารก็แบบรอ boarding ที่ gate เต็มเลยสักพักเขาก็ประกาศชื่อโบว่าแบบเออให้มาแสดงตัวที่เจ้าหน้าที่ตรง ตรงตรงที่ gate นิดนึงอะไรเนี่ยโบก็เฮ้ยมีเรื่องอะไรวะแบบคืออะไรทำไมถึงเรียกเราอะไรเงี้ยเอ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือกระเป๋าเรามีปัญหาหรือว่ามันมีอะไรวะปรากฏว่าพอไปปุ๊บเนี่ยเขาก็แจ้งว่าเออที่นั่งอ่ะของผู้โดยสารที่จองมาซึ่งโบจองมา seat สิบสอง เอ ของโบนะติดริมหน้าต่างนะคะแล้วก็คือโบจองมา สิบสอง เอ บี แหละมากันสองคนแต่ว่าที่ที่มีปัญหาคือที่ของโบ สิบสอง เอ เขาบอกว่า seat มันพัง seat มันพังก็คือมันไม่สามารถปรับ ปรับเบาะเอนได้เอาอีกแล้วทุกคน ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออคราวที่แล้วโบ ZipAir โบก็เป็นเป็นอย่างนี้มาแล้วรอบนึงนะอะไรเงี้ยมารอบนี้ก็คือปรับเบาะไม่ได้นะคะทีเนี้ยเขาบอกว่าแต่ว่า flight มันค่อนข้างเต็มเดี๋ยวเขาจะหาที่นั่งให้โบใหม่แต่ว่าต้องขอให้โบอะขึ้นเครื่องเป็นคนสุดท้ายก่อนขอให้เขาเคลียร์ seat ที่นั่งให้เรียบร้อยก่อนว่าเราจะได้นั่งตรงไหนเพราะว่าเราจองที่นั่งที่ติดริมหน้าต่างมานะคะเพราะว่ามันก็เป็นผลประโยชน์ของเราเองเพราะว่าถือว่าโบอะซื้อ seat มาไงถ้าถ้าใครซื้อ seat แยกจะรู้ว่าตรงติดริมทางเดินหรือว่าตรงที่นั่งริมหน้าต่างมันจะแพงกว่าคนที่นั่งตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะคะก็เลยเขาก็เลยให้เราขึ้นเป็นคนสุดท้ายทีเนี้ย ระหว่างนั้นนะคะเขาก็ประกาศ boarding ใช่ป่ะเออทุกคนก็ขึ้นไปหมดแล้วจนกระทั่งทุกคนอ่ะผู้โดยสารขึ้นเครื่องไปหมดแล้วประมาณผ่านไปสิบนาทีอ่ะโบยังนั่งเหงาอยู่ตรงที่ gate อยู่เลยอ่ะเออโบก็เอ้ยยังไงวะเขาจะให้ยังไงวะเขาลืมแล้วปะวะอะไรเงี้ยโบก็เลยเดินไปถามเขาว่าเออตกลงพอจะได้ที่นั่งหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยจะได้นั่งตรงไหนเขาก็บอกเออเขากำลังหาให้อยู่เคลียร์ในเครื่องให้อยู่ให้เรารอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเรียกจนสุดท้ายนะคะรอประมาณสิบกว่านาทีเนาะเขาก็ ได้ขึ้นมาคนสุดท้ายจริงๆอ่ะนะคะก็ได้นั่งที่นั่งเป็นฝั่ง เจ เค ก็คือตอนแรกโบกะจอง เอ บี มาเพื่อลุ้นจะดูภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ขึ้นเครื่องแล้วกันแล้วก็ได้นั่งริมหน้าต่างที่ที่แบบ เออในราคาที่เราได้จองมาเหมือนเดิมก็โอเคเนี่ยก็เลยไปนั่งฝั่ง เจ เค นะคะ อ่ะเรื่องเบาะพูดไปแล้วเนอะแล้วก็ปัญหาที่โบเจอนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ delay เนอะบอกไปแล้วเนอะซึ่งหลักๆก็ที่โบเจอปัญหาใน flight นี้ก็คือเรื่องของที่นั่งของโบเอง ซึ่งโบคิดว่าจริงๆแล้วถ้าคนอื่นมาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่อาจจะอาจจะไม่ซวยเหมือนโบก็ได้เลยต้องพูดตรงๆนะคะ เพราะว่าในในเครื่องเนี่ยมีที่นั่งตั้ง สามร้อยยี่สิบสี่ ที่นั่งเนอะเออใช่ป่ะมาเจอที่ของโบที่เดียวอะไรเงี้ยเออแล้วก็ต้องเป็นโบเนอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีเครื่องเรื่องของ delay ก็มีแค่สองเรื่อง แต่อย่างอื่นนะถ้าตัดถ้าตัดเรื่องปัญหาเรื่อง delay ไปโบว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะโบมีความรู้สึกว่าเขาก็จัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทั้งแพ็กเกจในการเลือกซื้อตั๋วที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยมาให้ทุกคนได้เลือกอย่างโบเองไงโบจะเน้นเรื่องกระเป๋าแล้วก็เลือกที่นั่งได้มันก็จบแล้วก็กี่ใบก็ใบเดียวก็เลือก standard สองใบก็เลือก select อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วก็อยากจะได้อะไรก็ซื้อเพิ่มเอาอาหารอยากจะทานก็ซื้อเพิ่มเอาได้หรือว่าเลือกแพ็กเกจเอาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รอดูกันไปของโบเป็นเที่ยวบินที่ออกจากไทยเป็นครั้งที่หกตั้งแต่เขา operate มาเป็น flight ที่หกดีกว่าที่ออกจากไทยไปก็ให้เวลาเขาปรับตัวนิดนึงนะคะเรื่องของ delay นะคะเดี๋ยวผ่านไปนิดนึงอาจจะดีขึ้นนะคะเขาอาจจะไม่ delay แล้วเพราะโบเชื่อว่าทางฝั่งญี่ปุ่นอะระบบเช็คอินน่าจะมีอะไรมีปัญหานิดนึงแหละเพราะเครื่องที่มัน delay มันไม่ delay จากไทยนะมัน delay จากญี่ปุ่นมามันเลย delay effect ต่อไปนะคะเอาเป็นว่าสายการบินนี้นะคะก็ค่อนข้างแนะนำเนอะถ้าตัดปัญหาเรื่อง delay ไปอย่างที่โบพูดนะคะก็ใครได้ตั๋วถูกราคาโปรอะไรเงี้ยถือว่าดีมากเป็นการลด cost ในการมาเที่ยวญี่ปุ่นได้นะคะอ่ะเดี๋ยวรถไฟโบจะมาแล้วเดี๋ยวโบขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะยังไงฝากช่อง BoBoJang Channel ไว้ด้วยนะคะถ้าหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คราวหน้าโบจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ารีวิวอะไรต่อ ติดตามกันได้ที่ช่อง Facebook BoBoJang Channel และหากถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องโบโบจังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันค่ะ โบมีบริการฝากสั่งสินค้าจากญี่ปุ่น หากใครสนใจติดต่อโบได้ที่ Facebook ในช่องทาง Inbox ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย